สวัสดีครับ ผมช่อง SunNyc นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามของพี่โจนะครับ พี่โจ TH ต้องเรียนสายไหนแล้วครับ ถึงได้ทำงานช่างเรือพอดีผมเรียนช่างกลมาเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ พี่โจคือเรียนช่างกลช่างกลหรือช่างยนต์เนี่ยก็คือช่างกลหรือช่างยนต์เนี่ยมันก็หลักสูตรของมันก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์ใช่ไหมก็เครื่องยนต์ก็หลักการทำงานก็ไม่ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ก็เครื่องยนต์เรือมันก็มีหลักการเดียวกับเครื่องยนต์ที่เราเรียนกันทั่วๆไปในตามวิทยาลัยนี่แหละ แล้วก็พี่โจถามว่า ต้องเรียนที่ไหนอันนี้ก็คือพี่โจเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจบแล้วเราเอาวุธนั้นไปยื่นสอบที่กรมเจ้าท่า ซึ่ง ที่เรายื่นสอบที่กรมเจ้าท่าเราก็ต้องการตั๋วแผ่นนะครับ ตั๋วในการประกอบอาชีพ คนเรือนี่แหละ ถ้าอยากรู้ลักษณะเป็นยังไง คลิปก่อนหน้านี้มีนะครับ ที่รูปตัวไอคลิกได้เลยนะครับ ซึ่งพี่โจเรียนช่างกลช่างยนต์ ช่างเชื่อม ช่างโลหะ ช่างอะไรก็ได้ เกี่ยวกับช่างเนี่ยสามารถไปเป็นช่างบนเรือได้นะครับ ความรู้หากไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เกี่ยวกับช่างนะครับ ก็ เกี่ยวกับเครื่องยนต์เรือเนี่ย อันนี้ก็สามารถศึกษาในเรือได้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นตรงไหนแล้วก็สามารถถามเขาได้ เขาก็จะสอนสอนสอนนะครับ มันไม่ยากเลยนะ ก็คือ จบช่างไหนก็ได้ จบที่ไหนก็ได้ ขอแค่ใจคุณรักในอาชีพเรือก็เท่านั้นเองไปสอบตั๋วได้นะครับ นะพี่จบช่างกลพี่ก็ได้วุฒิพี่ก็ไปยื่นกรมเจ้าท่าได้เลย ไปขอสอบตั๋วนะครับ ข้อสอบไม่ยากเลยนะครับ ก็ ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าการสอบทำตั๋ว คนประจำเรือประมาณนี้ตั๋วช่างกล นะครับ ก็มันรู้สึกว่าตั๋วแผ่นชั้น 2 มันจะเป็น คนใช้เครื่องจักรกลชั้น2ประมาณนี้นะครับ ไปศึกษากันดูนะครับ ก็นี่คำถามผมตอบคำถามหมดแล้วนะครับพี่โจนะ ใครมีคำถามอะไรที่ว่าอยากรู้เกี่ยวกับการทำงานเรือ หรืออยากรู้ว่าไอ้นั่น ตั๋วต้องทำยังไงอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากใครสงสัยก็สอบถามได้ทาง inbox page หรือไม่ถ้าหากไม่กระจ่างเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ผมจะทำคลิปอธิบายมาแบบนี้แหละนะครับผม โอเค บ๊ายบาย ซันมา